ผู้ชายจะมาแล้ว
อยู่ในดงนางฟ้า
เดี๋ยวไม่สวยเจ๊
อุ๊ย ตอนนี้กำลังอยู่ในดงนางฟ้านะคะ เราจะมาสัมภาษณ์นางฟ้าคนหนึ่งของแถวๆเนี้ย ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแว๊กเบอรี่ห้วยขวางเทอเรสค่ะ เราจะมาสัมภาษณ์นะคะ ลูกค้าประจำของร้านนี้กันนะคะว่าร้านแว๊กเบอรี่มีดียังไงทำไมถึงได้ติดใจขอแนะนำค่ะ พี่ใบเฟิร์นนะคะอ้าวพูดชื่อถูกไหมอะ
ใบหยกเอาอัดใหม่เลยใบหยกไม่ใช่ใบเฟิร์น
ไม่เป็นไรไม่ต้องอัดใหม่อย่างเงี้ยแหละดีแล้ว ใบหยกค่ะน่ารักกว่าใบเฟิร์นเยอะเลยเห็นไหมพิธีกรเออเอง อ่า มาดูกันเห็นไหมคะ เอาเอามือค่ะเอามือด้วย เออเออเออทำค่ะพี่ทำไปสัมภาษณ์ไปค่ะ ว่าไงคะร้านนี้
โอเค ร้านนี้เหรอคะ ร้านนี้ก็จะบอกว่ามีแต่ผู้หญิงสวยๆ อันนี้คืออะไรรู้ไหมคะอันนี้คือโสมค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
พี่เขาเอาไว้ขัดตัวนะคะ มันจะเป็นผลิตภัณฑ์ของร้านนะคะ หลังจากที่เราฟอกผิวเสร็จแล้ว
อันนี้คือลูกค้าตัว
แต่ขาวมากขาวจริง confirm เลย
อืม ดูจาก
ไม่โกหก ไม่โกหก
อ่า ดูจาก โอ้โห ความวิ้งของพี่เขานะคะ อ่า อันนี้พี่เขาเพิ่งแบบว่า ขัดผิวเพิ่งแว็กแว็กขนไปใช่ไหมคะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ความความวิ้งอะขอดูแขนนี้นิดนึงค่ะ วิ้งไหมคะอ่า
อ่าเทียบขาวไหม
ค่ะ นี่นะคะสะท้อนแสงนะคะ
ขาวเลย อยากขาวต้องมา
แว็กเบอรี่นะคะ
เท่านั้นเน้นด้วย
ห้วยขวางทะเลชั้นสองค่ะ
เท่านั้น เพราะว่าที่นี่จะมีแต่คนสวยๆมานะคะ
อ้าว งั้นหนูก็ต้องไปแล้วล่ะสิ
ไม่ก็สวยขึ้นไง
โอเค เห็นไหมคะอ่าดูความวิ้งนะ
เห็นไหม
อ่า วิ้งวิ้งโอเคนะคะ ค่ะ ยังไงพิธีกรขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะ อยู่กับ เอ่อ เอ่อ นางแบบแล้วรู้สึกว่าตัวเอง เสื่อมถอยยังไงไม่รู้ <laughs> ขอจบการรายงานรีวิวร้านแว็กเบอรี่แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ